ารับชมกันพับขอบพับขอบเขาเขาเอิ้อนอะไรครับไหนเขาเขาเรียกยังไงนะท่านเนี่ยพับพับขอบเหรอพับฉากพับฉากเข้าฉากนะครับเข้าฉากเข้าฉากอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับเดี๋ยวตัดมุมก่อนปึ๊บปุ๊บตัดมุม ตัดมุมปึ๊บนี่ครับตัดมุมมารับชมก่อนปึ๊บตัดมุมเดี๋ยวตอนพับเรามารับชมดูนะครับผมมันใช้อุปกรณ์เสริมพิเศษตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ใช่ไหมฮะอุปกรณ์อ๋ออเด็ดเดี๋็ดสาธิตให้ชมรับช <ๆ S 2> ม,มหน่อยครับมานี่นะครับสอดเข้าไป<อ>นี่ครับเพิ่ม<อ>สอดเข<อ>้าไปอ่าประมาณนี้นะครับเนี่ยอ่าแล้วก็ปึ๊บให้มันสนิทแล้วก็ โอยกขึ้นนะครับเป็นอุปกรณ์ผลิตโมดิฟายเนาะการโม,รมดิฟายไม่มีไม,ไม่มีในท้องตลาดน่ครับก็จะเข้าต่องประมาณนี้เข้ามุมเป็นฉากเดี๋ยวมาดูด้านข้างประมาณเส้นหนึ่งบนนครับผมอ๋อวัดสอเส้นอ่าดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างต้องเข้าสนิท ปึ๊บโอ้นี่ครับแน่นอนแน่นอนนี่ฟังนี้อีกครับเพิ่มเพิอ๋อโอเคนะครับก็อย่างประมาณนี้โอเคเลยครับผมแล้วแล้วก็มายิงล็อปอีกทีหนึ่งยิงรีเวทนะครับนี่ครับชุดนี้จะเป็นการติดตั้ง คตั้งน,น,นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวรับชมกันใหม่ EP พีถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ